โอ้โห กูสาววิ่งหนี4 คูณ 100 เมตรแล้วไม่ยังตามทันอีก ที่หนีไปไหนได้เนี่ยกูบอกแล้วกูตายแน่เลย หมีรักษาหนูด้วยนะหมี
พี่สาว ทุกซอกทุกมุมของวัดสะตือท่าเรือท่าลานเนี่ยฉันรู้หมด
รู้ได้ไงมีเมียแบบนี้เหรอ
เคยมาปิดวิกอยู่แถวนี้
อ๋อ
จะรีบไปไหนอ่ะ
แม่เขาอยู่ที่นี่
ฮัลโหล
ไม่วาสนานั่นน่ะ
นึกว่ามาลัยหน้าอยู่แถวนี้ด้วย
อันเลย อันเหรอ
ตามมาทำไมเนี่ย
อ้าวมึงไม่รู้เหรอก็อยู่เนี่ยอยู่กับแม่เอ๋
แม่นาง ข้ามีนามว่าหงฟ้า ด้วยเมื่อครู่นะ
ชื่อแปลกจังเลยอ่ะ
ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย ที่จากจ้วงล่วงเกินเจ้า ด้วยสายตา ว่าแต่เจ้าเถิดเจ้านามใด
ท่านนั้นมีนามว่าเรไร แต่ว่า แปลกจังเนาะ ชื่อของท่านน่ะเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยชื่อหงฟ้าเพราะจังเลยนะ
ข้านามว่าหงฟ้า
แล้วมึงโหงอะไรอ่ะ
ข้าอยากจะบอกกับเจ้าว่า
หงไทย
ข้าเนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดา
นี่
ฟ้าส่งมาเกิด
เอาอีกแล้วนี่บ้าอีกแล้ว
ประเสริฐและสูงศักดิ์
อยู่ที่บ้านก็เป็นอย่างเงี้ย
นี่
นั่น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 
อะไร
ถ้าพบคนที่ข้ารัก แล้วข้าต้องควักเอามาโชว์
โอ้โห
ของแค่วันเนี้ย
มึงอะไรของมึงเนี่ยมึงอะไรของมึง
ก็เขาบอกเขาจะควักลงมาโชว์
นี่
กูอยากรู้คืออะไร
จริงๆนะพี่
มันอ่ะ
ฉันไม่ใช่คนธรรมดา
ก็รู้แล้วไง
บอกเขาไป
ฟ้าส่งมาเกิด
เอาอีกแล้ว
นอ
ประเสริฐและสูงศักดิ์
โอ้
ถ้าพบคนที่ฉันรัก
ว่าไงจ๊ะ
และฉันต้องควักออกมาโชว์ ดูไหม
โอ้
นี่
อับดุล อับดุล ออกมาสิลูก ออกมาสิลูก
นี่ไม่ใช่มายากลมึงนึกว่ามายากลไง
กูอยากรู้
ดี
เฮ้ย
ไว้ใจไม่ได้ซะแล้ว
มึงไปทำแบบนี้เขาก็ตื่นหมดแล้ว
ถ้าข้าพเจ้าหงฟ้า จะกล่าวคำว่ารัก จะรังเกียจข้าหรือไม่
เพิ่งรู้จักมักจีกันไม่กี่เวลาท่านกล่าวง่ายเหลือเกิน ท่านจะรู้ได้ใช่ไหม ท่านน่าจะจริงใจเกินกว่าสัญญาได้หรือเปล่า
เอ๋ยน้องเอ๋ ย เอ๋ย น้องรัก เป็นบุญที่เอ๋ย ที่รู้จัก อารมณ์เริ่ม ความรัก ไม่อยากไกล สมัครรักมัน จนวันที่วางลาย ข้ามมาเทพแพลงสอน มาพบแม่หล่อนยิ่งถูกใจ สวยนักงามนัก อารมณ์รัก สละใจ จะรักเหมือนพ่อที่รักแม่ จะเปลี่ยนแปลงไปก็ไม่ เหมือนดังพ่อคุณแผนรักแม่วันทอง ที่รักน้องอย่าแน่นาย กามานิดรักว่าสิทธิ กามานิดรักว่าสิทธิ สู้พี่คงก็ไม่ได้ กูรักยา สหรักยาย โอ้ โอ้ น้องเอ๋ย รู้ จากองค์วิญญาณฟ้ามาสู่ดินสองเป็นดังเดือนดวง ในเนื้อแผ่น ดินแดนสวงเนื้อพวงนม ได้ ชมแม่กาดงเจ้าหรือจะเท่าถึง แม่น้อยหนึ่งน้ำหาไทย เมื่อส โคชตา ถ้าอีกนาน กล้า
พญา สิหราช ผู้เป็นใหญ่
ให้เพียง ศึกรบสยบแต่ทรงชัย
ศึกรัก ยัง ยิ่งใหญ่
หน้ากระ รองใจ ใกล้ อุ่น น้ำรา โลการวน บอกควรคู่คุณ ดังพ่อคุณ แม่สวง เออ แม่ จะอยู่กับบ้าน การบอกลาบ่นาย ตักข้าวตักน้ำปักไฟ ตักข้าวตักน้ำปักไฟโอแม่กะลาละบอกใจก็เสียหา ลมแรงกะลาละบอกใจก็เสียหา แม่นาเจ้าเอ๋ย สาวเคยเจ้าแห่เรา แท้ที่กรีดกระดงน้ำ ชนช้อยแม่นางเจ้าเอ๋ย สาวเคยเจ้าแห่เรา แท้ที่กรีดกระดงน้ำเป็นวง ชนช้อย เอ๋ย ข้าวแต่ช้างมาช่วยกันฟัง ไม้ก็รับเคยพัดมาเอา ปลิวไป ฟังเอ๋ยฟังข้าวแต่เช้ามาช่วยกันฟัง ไม้ก็รับเคยพัดมาเอา ปลิวไป
ดูดูก็น่ารักเนาะ
ได้พวกกูไปเป็นคู่นะสบาย
แน่ใจ พี่ไม่ทิ้งหนูนะ
เฮ้ยไว้คำมั่นสัญญาจะไม่ทอดไม่ทิ้ง
พี่
รอหนูจะรอพี่คนเดียว
ถึงมึงเสียงแห้งกูก็ยังจะรัก
ถึงมึงจะหลอกูก็รัก
ว่าไอ้อย่างนั้นเราสองคนก็น่ารัก
ช่วงนี้ศิลปินเสียงแหบแห้งต้องกราบขออภัยนะครับโดนฝนบ้างนะครับ แสดงกลางวันบ้างพรุ่งนี้นะ แสดงกลางวันที่วัดน้ำพุและก็กลางคืนที่วัดน้ำพุนะลอยกระทงที่วัดน้ำพุอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง กราบขอบพระคุณแม่ๆที่ติดตามให้กำลังใจกันเมื่อคืนแสดงที่จังหวัดนนท์ก็ฝนตกทั้งคืน
โอ้ ดูน้องกูสิ น้องกูอ้อนไปนู่นแล้วเฉลิมศักดิ์อ้อนกูเลย
ไอ้หงฟ้าน่ะไม่เคยมีรักให้ใคร
เนี่ย
ไป
สัญญานะจะรักเขาคนเดียว